แนะนำการดูแลไรฝุ่นตามที่คุณหมอแนะนำหรือว่าตามที่เพชรนำมาปรับใช้หน่อยได้ครับเดี๋ยววันนี้เพชรจะมาแชร์มาเริ่มเลยจริงๆมันมีวิธีการดูแลเนี่ยเกี่ยวกับไรฝุ่นเนี่ยเยอะมากๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเพชรแชร์วิธีที่เพชรใช้ละกัน
อย่างแรกเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆครับ อย่างเช่นการเปลี่ยนที่นอนน้องหมาหรือฟูกของน้องหมา พวกของเล่นต่างๆที่เป็นผ้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนให้หมดครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นพวกพลาสติกนะครับที่คงทนกันมากขึ้น หรือถ้าเกิดของเล่นเป็นพวกตุ๊กตาหรือเกี่ยวกับผ้าอยู่เนี่ยก็จำเป็นจะต้องทำความสะอาดซักแล้วก็ดูดไรฝุ่นตลอดด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็นพวกของเครื่องกรองอากาศครับ ก็ใช้พวกเครื่องกรองนะครับที่กรองฝุ่นได้ค่อนข้างละเอียด รวมไปถึงพวกที่นอนของเราด้วยครับที่น้องหมาเนี่ยชอบขึ้นมาเล่น ก็จำเป็นจะต้องดูดไรฝุ่นตลอดเช่นกันครับ แต่ที่นอนน้องหมาเนี่ยบ้านเพชรไม่ได้ใช้นะ เพราะบอยเนี่ยไม่ชอบครับ ก็เลยจะชอบนอนพื้นซะส่วนใหญ่ ดังนั้นเรื่องพื้นเนี่ยก็สำคัญมากๆครับ แล้วพวกน้ำยาถูพื้นที่ไปใช้เนี่ยก็จะเป็นน้ำยาถูพื้นแบบออร์แกนิกนะ บ้านเพชรเนี่ยจะเป็นของ Kernik Multi-Purpose ครับ เป็นน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ที่เป็นมิตรกับน้องหมาน้องแมว เวลาถูพื้นเนี่ยเพชรจะใช้อัตราส่วนผสมน้ำหนึ่งลิตรต่อหนึ่งฝานะ ย้ำนะครับว่าหนึ่งลิตรต่อหนึ่งฝา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพชรก็จะให้คุณแม่บ้านนะครับเอาไปถูพื้นต่างๆนานา เวลาทำความสะอาดเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ถุงมือครับ เพราะว่าอ่อนโยน แล้วก็กลิ่นเนี่ยหอมมากๆด้วย ในตอนใช้ครั้งแรกเนี่ยแม่บ้านของเพชรชมเลยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยสกัดมาจากโรสแมรี่แท้ครับ ไม่ใช่เคมีสังเคราะห์กลิ่นนะครับ เป็นโรสแมรี่แท้ๆเลย รวมไปถึงสารสกัดของโรสแมรี่เนี่ยก็ช่วยฆ่าเชื้อด้วย ถูเสร็จเนี่ยเจ้าบอยก็จะนอนสบายใจเลยครับ เพชรเนี่ยก็อุ่นใจ เพราะว่าทำความสะอาดปกติแค่รอบเดียวเนี่ยก็ฆ่าเชื้อได้แล้วล่ะครับ มีแบบสเปรย์ด้วยฉีดให้ทั่วแล้วก็สามารถเช็ดได้เลย ส่วนคราบสกปรกต่างๆเนี่ยก็ออกง่ายครับ ขวดเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้งบ้าน ตั้งแต่ถูบ้านยันล้างห้องน้ำสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเล็กๆนะครับที่เรานั้นสามารถทำได้ เช่นบ้านเพชรเนี่ยหลังจากนี้นะครับก็จะเปิดหน้าต่างค่อนข้างน้อยลง รวมไปถึงทำความสะอาดพวกมุ้งลวด แล้วก็ตัวกรองแอร์บ่อยๆ อาทิตย์ละครั้งก็ช่วยได้เหมือนกัน
แต่จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการกำจัดไรฝุ่นเนี่ยมันก็มีเยอะมากๆนะครับแล้วแต่ว่าใครจะสะดวกเลือกใช้วิธีไหนได้เลย แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยบ้านจะค่อนข้างต้องสะอาดครับแล้วก็จะต้องทำความสะอาดบ่อยหน่อยเท่านั้นเองก็จะทำการลดไรฝุ่นได้ค่อนข้างเยอะแล้วล่ะครับยังไงเนี่ยสามารถลองเอาไปปรับใช้ได้นะ